สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหนิงเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ บ้านจันทรัตน์ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหาหรมนะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ทบทวนจำนวนเฉพาะที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะ อันนี้คือจำนวนเฉพาะที่นักเรียนพบบ่อยที่สุดนะคะ หรือมักได้ใช้นั่นเองนะคะ คุณหญิง เขียนมาให้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ 2 3 5 7 11 13 2 3 5 7 2 3 5 7 11 13 จำได้ไหมคะ มีแค่นี้แหละค่ะที่มักใช้บ่อยๆนะคะ มาชมตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ให้เด็กๆหาหรมของ 16 และ 20 โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆดึง 16 ลงมานะคะ แล้วเขียนในรูปแบบของการคูณ 16 ได้จากอะไรคูณกันบ้างคะเด็กๆ แต่มีข้อแม้ว่าจำนวนที่เรานำมาคูณจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเท่านั้นนะคะ เด็กๆจำก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ เขียนในรูปแบบของเขียนแผนภาพนะคะ หลักการคิดง่ายๆเลยนะคะ ทำการแยก 16 16 แยกได้จาก2คูณ8ถูกต้องไหมคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วหยุด 8 ยังไม่เป็นทำการแยก 8 ต่อ 8 แยกได้จาก2คูณ4ถูกต้องไหมคะ 2 เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วหยุด 4 ยังไม่เป็นทำการแยก 4 ต่อ 4 แยกได้จาก2คูณ2ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น 16 จึงเท่ากับ 2 คูณกันทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ หรือวิธีการทวนคำตอบนะคะ2คูณ2ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 8คูณ2ได้ 16 นั่นเองค่ะ คราวนี้มาแยกอีกจำนวนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ 20 นั่นเอง 20 แยกได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ 4คูณ5เป็น 20 นะคะ 4 ยังไม่เป็นทำการแยก 4 ต่อ 4 แยกได้จาก2คูณ2นะคะ 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะนำมาคูณได้เลยนะคะ จะสังเกตว่าจำนวนที่เด็กๆใช้ในการคูณเห็นไหมคะ ก็คือจำนวนเฉพาะที่คุณหญิงให้ดูเบื้องต้นที่เรามักเจอบ่อยๆนะคะ หรือเด็กๆท่องเลยค่ะ 2 3 5 7 11 13 นะคะ หรือจะร้องใส่ทำนองเข้าไปหน่อยก็ได้นะคะ 2 3 5 7 2 3 5 7 11 13 11 13ไหมคะจำนวนที่ใช้จะมีแค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ คราวนี้เมื่อแยกของ2จำนวนได้ครบแล้ว วิธีการต่อไปก็คือให้เด็กๆใช้ปากกาแดง วงกลมจับคู่ที่เหมือนกันนะคะ หรือแบ่งกลุ่มให้เขานั่นเองนะคะ กลุ่มที่1ค่ะ เลข2เหมือนกันค่ะ มีอีกไหมคะ ได้คู่เลข2อีก1คู่ค่ะ จำนวนไหนที่เหมือนกันเราวงกลมด้วยปากกาสีแดงนะคะ หมดหรือยังคะเด็กๆ หมดแล้วนะคะ คำถามคุณครูคะและเลข2ด้านข้าง2ตัวไม่นำมาคูณกันเหรอคะ การแบ่งกลุ่มนะคะ เราจะต้องแบ่งกลุ่มให้ เหมือนเธอกับฉันจับกลุ่มกันนะคะ เราจะไม่จับชั้นกับชั้นนะคะ หรือง่ายๆเลยนะคะ คูณด้านข้างเนี่ย มันเป็นของ16เท่านั้นนะคะ ของ20ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นหมดแล้วนะคะ ต้องจับคู่ให้เหมือนกัน ระหว่าง16กับ20นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะทำการรวบนะคะ ได้2 1ตัว แล้วก็รวบได้2อีก1ตัวค่ะ วิธีการต่อไปนำ2ที่เรารวบได้มาคูณกันนะคะ2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นข้อนี้หรมของ16และ20ก็คือ4หรือ4เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร16และหาร20ได้ลงตัวค่ะ มาดูตัวอย่างที่2บ้างนะคะเด็กๆ คราวนี้ครูหญิงจะกำหนดโจทย์เป็น3จำนวนบ้างนะคะ ให้นักเรียนหาหรมของ9 18 และก็21ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ดึง9ออกมา 9ได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ9ได้จาก3คูณ3นะคะ3คูณ3เท่ากับ9 3เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปค่ะ18ค่ะ18ได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ18ได้จาก2คูณ9นั่นเองนะคะ ก็ มาถึงตัวอย่างที่3แล้วนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหาหรมของ15 30และก็45นะคะ15แยกได้จากอะไรคูณกันคะเด็กๆ15แยกได้จาก3คูณ5นะคะ ทั้ง3และ5นี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะ จำนวนต่อไปค่ะ30ค่ะ30แยกได้จาก6คูณ5นะคะ6ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะทำการแยก6นะคะ6แยกได้จาก2คูณ3นะคะแล้วก็นำมาคูณ5อีกที ตรวจคำตอบว่าเด็กๆแยกถูกไหมนะคะ2คูณ3ได้6นะคะ6คูณ5ได้30 จำนวนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ 45 นั่นเอง 45 แยกได้จาก 9 คูณ 5 ถูกต้องไหมคะ 9 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะทำการแยก 9 ต่อนะคะ 9 แยกได้จาก 3 คูณ 3 นะคะ แล้วก็นำมาคูณ 5 อีกที จะสังเกตว่าจำนวนที่นักเรียนได้ใช้บ่อยๆเลย จะเป็นจำนวนที่คุณครูบอกข้างต้นถูกต้องไหมคะ 2 3 5 7 2 3 5 7 11 13 11 13 เด็กๆจำให้แม่นเลยนะคะจำนวนที่ใช้บ่อยอีกรอบหนึ่งนะคะ 2 3 5 7 11 13 2 3 5 7 11 13 นี่คือจำนวนที่เราใช้บ่อยๆเลยจะมีตัวเลขแค่นี้แหละค่ะที่คุ้นหน้าคุ้นตาบ่อยๆนะคะ คราวนี้เราทำการรวบจำนวนที่เหมือนกันโดยการใช้ปากกาแดงวงกลม วงกลม 3 อีกจำนวนหนึ่งมีไหมคะ 5 นั่นเองนะคะ เมื่อได้แล้วรวบ 3 มาเหลือ 1 ตัวค่ะ และก็รวบ 5 มาเหลือ 1 ตัวค่ะ ต่อไปให้นำ3ไปคูณ 5 เลยนะคะนำ3ไปคูณ 5 เท่ากับ 15 ค่ะ จะเห็นได้ว่า 15 คือจำนวนที่มากที่สุดที่หาร 15 หาร 30 และก็หาร 45 ได้ลงตัว หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ 15 นี่เป็นหรมของ 15 30 และก็ 45 นั่นเองค่ะ กิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานที่ 7 นะคะ หาหรมนะคะ ของจำนวนที่กำหนดให้โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ดังตัวอย่างข้างบนนะคะ แล้วส่งคุณครูให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ